ระหว่างเพจกับ Facebook ส่วนตัวเอามาทำคลิป Reels มันมีข้อแตกต่างกันยังไง คลิปนี้มาฟังกันดูนะครับ สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาชวนทุกท่านคุยเรื่องการเอาเพจมาทำคลิป Reels กับการเอา Facebook ส่วนตัวมาทำคลิป Reels มันมีข้อแตกต่าง มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะไม่บอกนะครับว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับ มันอยู่ที่ความชื่นชอบของแต่ละคนนะ แต่สิ่งที่ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ในวันเนี้ยก็คือผมทำทั้งเพจแล้วก็ทำทั้ง Facebook ส่วนตัวนะครับ ซึ่งเพจเนี่ยผมทำเป็นของผมเอง ส่วน Facebook ส่วนตัวเนี่ยผมเปิดให้แม่บ้านเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าผมเจอปัญหาอะไรบ้าง และมันมีข้อแตกต่างกันยังไงนะครับ ก่อนที่จะไปฟังก็อย่าลืมนะครับ คนที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามให้หน่อยนะครับ และขอขอบคุณทุกการติดตามในเพจนะครับ ตอนนี้ทะลุ 1,000 คนแล้ว ทำให้คลิป Reels ของผมตอนนี้สามารถเปิดรับดาวส่งดาวได้แล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ อันดับแรกเราจะมาพูดถึงเพจที่จะเอามาทำคลิป Reels ก่อนนะครับ สิ่งที่ผมเจอนะ ไม่รู้ว่าใครเจอเหมือนผมบ้างนะครับ ถ้าใครเจอเหมือนหรือว่าแตกต่างจากผมยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ การเอาเพจมาทำคลิป Reels นะครับ ที่ผมเจอมาก็คือเรื่องผู้ติดตามนะครับ มันไม่จกตาเนาะ หรือพูดง่ายๆก็คือมันไม่หลอกเรานะครับ ผู้ติดตามหน้าเพจกับผู้ติดตามในแดชบอร์ดมันจะไม่ต่างกัน อย่างของผมเนี่ย หน้าเพจมันจะบอกถูกใจ 1,200 แล้วก็ติดตาม 1,400 นะครับ แล้วก็กดเข้าไปดูในแดชบอร์ดนะครับ กดเข้าไปดูในแดชบอร์ดก็จะมีผู้ติดตาม 1,300 กว่า มันจะไม่แตกต่างกันมากนะครับ อันนี้คือเพจนะครับ แล้วทีนี้เราจะไปดูโปรไฟล์ส่วนตัวนะครับ เอามาทำเป็นคลิป Reels ตัวเนี้ยเป็นของแม่บ้านผมนะครับ หน้าโปรไฟล์มีผู้ติดตาม 5,300 กว่าคนนะครับ ไม่ต้องอิจฉาครับ ไม่ต้องอิจฉา อันนี้คือภาพลวงตานะครับ ผมจะบอกไว้ให้ ไม่รู้ว่าของใครเป็นเหมือนของผมหรือเปล่า แรกๆก็ดีใจแทนแม่บ้านนะว่าโอ้โห มีผู้ติดตามตั้ง 4-5,000 คน แต่ที่ไหนได้ครับ เข้าไปดูในแดชบอร์ดครับ 170 กว่าคนนะ มันแตกต่างกันมากอย่างกับฟ้ากับเหวเลย ทุกคนลองเข้าไปดูของตัวเองนะครับ ว่าหน้าโปรไฟล์เท่าไหร่ แล้วก็หน้าแดชบอร์ดเท่าไหร่ เมื่อเช้าผมไปดูโพสต์อยู่โพสต์หนึ่ง เขามีผู้ติดตามอยู่ประมาณเกือบ 2,000 เนาะ แต่ผู้ติดตามในแดชบอร์ดเขามีเท่าไหร่รู้ไหมครับ เขามีแค่ 18 คน อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่ามันเกิดจากอะไร ทำไมผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์กับผู้ติดตามในแดชบอร์ดมันไม่ตรงกันนะครับ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อย ถ้าเป็นความเข้าใจของผมเองนะ ผมคิดว่า คนที่มาขอเป็นเพื่อนเราเนี่ยที่เรากดรับกดรับกดรับวันหนึ่งเป็นพันๆคนเนาะ เพราะว่าการแอดมาเป็นเพื่อนเราเนี่ยจะไม่เกิน1,000คน ถ้าเกิน1,000คนแล้วมันจะแอดมาไม่ได้ เราต้องกดรับก่อนเขาถึงจะแอดมาเพิ่มได้นะครับ เนี่ยพอเขาแอดมาเป็นเพื่อนเราเราก็กดรับ แอดมาเป็นเพื่อนเราก็กดรับ เพื่อนใน Facebook เรามาติดตามเราเนี่ย เขาน่าจะไม่ถือว่าเป็นผู้ติดตามเนาะ พอแรกๆที่ผมทำให้แม่บ้านเนี่ยมีคนแอดมาเยอะมากเลย แล้วก็กดรับกันนะครับ กดรับกดรับกดรับอย่างเงี้ย เนี่ยยอดมันก็เลยมาถึง 5,000 กว่าคน แต่ผู้ติดตามจริงๆก็170 กว่าคนนะครับ การที่มีเพื่อนเยอะๆอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ผู้ติดตามเพิ่มก็จริงนะครับ แต่ข้อดีของมันก็คือ คลิปของเราเปิดการมองเห็นได้กว้างขึ้นนะครับ มีคนขอเข้ามาเป็นเพื่อนใน Facebook ของเราเนี่ย การที่เรากดรับเนี่ยเราจะได้ยอดวิวนะ อันนี้คือข้อดีของมัน และอีกอย่างหนึ่งเราจะได้เวลาในการชมคลิปนะครับ ถ้าใครที่มองหาผู้ติดตามอย่างเดียว ท่านอาจจะมองว่าเนี่ยมันเป็นข้อเสีย แต่ถ้าใครมองหายอดวิว มองหาเวลาในการชมคลิปอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นข้อดีสำหรับเรานะครับ ผมว่าใช้ Facebook ส่วนตัวมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ใช้เพจส่วนตัวมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงข้อเสียของเพจบ้าง การที่ใช้เพจมาเล่นคลิป Reels เนี่ย สิ่งที่ยากก็คือการหาผู้ติดตามครับ ถึงแม้มันจะเป็นผู้ติดตามจริงนะครับ เพราะว่ามันไม่มีปุ่มเพิ่มเพื่อนเนาะในเพจ ผู้ติดตามในเพจกว่าจะขึ้นแต่ละทีนี่ขึ้นยากมากเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าเขาไม่เห็นเพจเราเนื่องจาก Facebook ปิดกั้นหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ หรือว่าเขาเห็นเพจเราแต่บางคนกดเข้าไปติดตามไม่เป็น อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ บางคนที่กดเข้าไปติดตามเพจไม่เป็นนะครับ ลองแตะเข้าไปที่หน้าเพจของเขานะครับ แตะเข้าไปที่หน้าเพจของเขา แล้วก็ดูตรงจุด 3 จุดเนี่ยนะครับ แตะเข้าไปตรงนี้ แล้วก็จะมีคำว่าติดตามนะครับ คนไหนที่ยังไม่ได้ติดตาม มันก็จะบอกว่าติดตาม ส่วนคนไหนที่ติดตามแล้ว มันก็จะบอกว่าติดตามแล้วนะครับ บางคนอาจจะมองหาปุ่มติดตามหน้าเพจ เพจกับ Facebook ส่วนตัวมันจะแตกต่างกันนะครับ Facebook ส่วนตัวเนี่ยหน้าโปรไฟล์เขาจะขึ้นปุ่มติดตามให้เลย แต่เพจบางเพจโดยเฉพาะเพจที่สร้างใหม่ๆนะครับ มันจะไม่มีปุ่มติดตามนะครับ มันจะมีปุ่มถูกใจนะครับ ถ้าท่านไม่อยากจะกดถูกใจท่านก็กดเข้าไปติดตามข้างใน แต่ถ้าท่านอยากจะกดถูกใจก็กดหน้าเพจได้เลยนะครับ ถ้าท่านกดถูกใจแล้วก็หมายถึงว่าท่านติดตามแล้วนั่นแหละครับ นอกจากผู้ติดตามจะหายากแล้วนะครับ ทีนี้คือการมองเห็นคลิปของเราจากผู้ติดตามของเรานะครับ อันนี้ก็จะน้อยมากเลย ถ้าให้ผมสันนิษฐานนะ ผมก็ว่า Facebook มันปิดกั้น เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะ Facebook อยากได้เงินของเรา เพจมันจะมีคำว่าโปรโมทใช่ไหมครับ ในเมื่อ Facebook อยากจะได้เงินของเรา มันก็พยายามปิดกั้นเพจของเราทุกทางเนาะ ทำให้คนติดตามของเราเห็นผลงานของเราได้น้อยที่สุด ถ้าอยากให้คนติดตามของเราเห็นผลงานเยอะๆ เราต้องโปรโมทใช่ไหมครับ เราต้องเสียเงินให้เขา นั่นก็ไม่ใช่เรื่องเนาะ อะไรก็ยังไม่ได้มา แต่เราต้องไปเสียเงินให้ Facebook แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าของคนอื่นเป็นหรือเปล่านะครับ โดยเฉพาะคนที่ทำเพจใหม่ๆนะครับ เจอปัญหาเหมือนผมหรือเปล่า ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ แล้วก็คนที่ใช้ Facebook ส่วนตัวเข้าไปเล่นนะครับ ก็ลองไปเช็คผู้ติดตามท่านดูว่ามันตรงกันไหมในแดชบอร์ดกับหน้าโปรไฟล์ของท่านมันจะตรงกันหรือเปล่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามาชมและขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ